วันนี้จะชวนทุกคนมาทำเมนูเครปกรอบมินินะคะ เป็นรสมัทฉะค่ะ พร้อมกับเทคนิคทำยังไงให้เขากรอบนานอยู่ได้หลายๆวัน ทำเสร็จแล้วใส่กระปุกไว้ได้กินหลายๆวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันค่ะ สำหรับส่วนผสมที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็นมสด นมสดใช้เป็นนมโรงเรียนก็ได้นะคะ ในคลิปแม่เอใช้เป็นนมโรงเรียนนะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา เกลือ เบกกิ้งโซดา ผงมัทฉะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ สำหรับอัตราส่วนเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ เริ่มต้นเรานำน้ำตาลทรายใส่ลงในชามผสมตามด้วยไข่ค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เราจะตีน้ำตาลทรายกับไข่ก่อนนะ เพราะว่าน้ำตาลทรายจะช่วยให้ไข่เขาตีแตกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราจะร่อนของแห้งลงไปนะคะ เราก็ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงมัทฉะค่ะ เราก็ค่อยๆทยอยร่อนใส่ลงไปนะคะ เราจะไม่ร่อนทีเดียวครั้งเดียวหมดนะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยจะทำให้คนส่วนผสมยากนะ ค่ะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ไม่ให้เขาเป็นเม็ดแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปครั้งเดียวเนี่ยของแห้งเนี่ยจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยเขาเข้ากันยากนะคะ แม่เอ๋ใช้วิธีนี้เพราะว่าเขาจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นนะ และตัวแป้งเขาจะละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆทยอยร่อนใส่ลงไปค่ะ เราจะสลับกับนมก็ได้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ร่อนเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันแล้วเราก็ทยอยใส่นมลงไปค่ะ แล้วก็คนให้แป้งและนมเขาเข้ากันดีค่ะ อันนี้ตามความถนัดนะ ใครจะใส่นมลงไปเลยก็ได้ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปเลยก็ได้ แต่อย่างที่เมย์บอกนะ มันก็จะทำให้ส่วนผสมเขาเนี่ยเข้ากันได้ยาก ตัวแป้งเขาก็จะเกาะเป็นเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทยอยร่อนทยอยใส่แบบนี้เขาจะเข้ากันได้ง่ายกว่า ค่ะ เราก็ใส่นมส่วนที่เหลือลงไปเลย อย่างที่บอกนะคะ นมสดจะใช้นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ในคลิปเนี่ยใช้เป็นนมโรงเรียนนะ ใครมีนมโรงเรียนของลูกๆหลานๆเนี่ยเอามาใช้ได้เลยนะคะ นมเขาเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นเลยค่ะ เป็นนมที่ดีเลย เราก็สามารถมาทำได้หลายเมนูเลย หลังจากเข้ากันดีแล้วเราใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน ค่ะ ในคลิปนี้ไม่ได้พักแป้งนะคะ หรือว่าใครจะพักแป้งก็ได้เนี่ยค่ะ ให้แป้งเขาได้เป็นสายแบบนี้นะคะ หยดลงไปเป็นสายแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ในคลิปนี้ไม่ได้พักแป้งนะ ใครอาจจะพักไว้ 10 นาทีก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนำกระทะ แนะนำให้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ จะเป็นแบบไหนก็ได้ค่ะ เป็นกระทะเคลือบเทฟลอน ตั้งไฟกลางค่อนอ่อนให้กระทะร้อนนะ หลังจากนั้นเราก็ตักแป้งลงไปเลยค่ะ แป้งเครปของเรานะคะ ตักลงไปราดแบบนี้เลย นี่แหละค่ะ แล้วก็ค่อยๆคลึงให้เขาเป็นแผ่นกลมๆนะคะ บางๆ ยิ่งบางเขาก็จะยิ่งกรอบนะ หลังจากนั้นพอเขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราก็ทาด้วยนมข้นหวานค่ะ สำหรับไส้เนี่ย แล้วแต่เลยนะคะ ใส่ไส้ตามชอบเลย สำหรับคลิปที่เอกเคยทำไว้ให้เครปกรอบมินิแบบที่รสธรรมดานะ เอกเคยทำเป็นไส้ฝอยทองนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทิ้งคลิปไว้ให้ ก็จะเป็นอีกไส้หนึ่ง เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้ที่คำอธิบายข้างล่างนะคะ เราก็รอจนเขาเนี่ยแหละค่ะ ขอบๆเขาเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นสีน้ำตาลนะ มันก็จะไม่กรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคให้ด้วยทำยังไงให้เขากรอบนานนะ ทำแบบนี้นะคะ มันก็จะกรอบไม่นานนะคะ ตัวเครปของเราเนี่ย เพราะว่าความร้อนเขาก็จะมีไม่ได้มากนะ ก็จะกรอบเฉพาะขอบๆตรงกลางก็จะนิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปพักไว้บนตะแกรงค่ะ เราก็ตักมาหยอดดีค่ะ ถ้าเกิดว่าความร้อนเขาไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ตัวเครปเนี่ยมันจะกลิ้งไม่ได้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะไม่สามารถที่จะใช้ทัพพีกลิ้งเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าความร้อนเขาน้อยเกินไปเนี่ย เพราะว่าจะทำให้ตัวเครปเนี่ยเขาร่อนเนาะ ค่ะ ก็รอให้เขาตัวแป้งเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วเราก็ทานมข้นค่ะ เราจะใช้เป็นไส้ฝอยทองหรือว่าไส้อื่นก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้กินเนี่ย ใช้เป็นแบบนี้เขาก็จะมีอายุได้อยู่ได้นานนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็พับเลยค่ะ เป็นสูตรซึ่งทำได้ง่ายนะคะ แม่ๆทำใส่กระปุกเอาไว้กินได้หลายวันเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผึ่งเอาไว้นะคะ บนตะแกรง ถ้าเราจะกินเลยก็ได้นะคะ ทำแล้วกินเลยก็ได้ ทีนี้ถ้าเราจะเก็บ จะสังเกตว่าอย่างที่เอ๋บอกก็คือขอบๆเนี่ยเขาจะกรอบ แต่ตรงกลางเนี่ยเขาจะยังนิ่มอยู่ ให้เรานำเข้าเตาอบหรือหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ อุณหภูมิ 140 องศาประมาณ 10 นาที อบออกมานะคะ เอามาผึ่งเอาไว้ให้เขาเย็นก็จะได้กรอบแบบนี้เลยค่ะ ถ้ากรอบแบบนี้เนี่ยเราใส่กระปุกเอาไว้กินได้นานเป็นอาทิตย์เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะกรอบแบบนี้เลย ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเครปกรอบมินินะ ใครที่อยากได้ที่เป็นรสธรรมดา เดี๋ยวจะทิ้งคลิปไว้ให้ที่คำอธิบายด้านล่างนะคะ ก็ลองทำกันดูค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ หากเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ